สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวนุ่นมาหาบ่าวเปาค่ะพี่น้อง อยู่กับบ่าวเปาคือเก่าค่ะ
คนผู้รอผู้เก่านี่ล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่นหยังเดี๋ยวนี้คือยังงักอยู่แถวนี้ บ่อยแต่มาหาสิมีแนวให้ซ่อมอีกแล้วสบ่จ๊ะ
มีแนวซ่อมมาละ
ซ่อมหยังอีกแล้ว
ซ่อมแนวเหยียบพื้นนี่ละ
<laughs> ซ่อมแนวเหยียบพื้น ขอร้อง โอ้ย คักคักคัก เป็นไดก็ว่านะ ได้จักเที่ยว
โอ้ย สามเที่ยว
โอ้ย อย่ามาโกงเที่ยวกันเด้อ ได้จักเที่ยว
สามเว้ย
เอ้า บ่แม่น หมายถึงว่าหมู่บ้านน่ะแหม หรือข้อยถามบ่เก็ตบ่ ถามบ่ อันนี้บ่
10 เที่ยว
10 เที่ยว โอ้ย ขอร้อง ซีเรียส
10 ห่วย
โอ้ย 10 เที่ยวปะนะพี่น้อง ขอมานายลูกน้องผู้นี้แท้ อ้อ เป็นได อยากกลับบ้านไป
ถึงเมื่อวานแล้ว
ยังเมื่อวานแล้ว ออกบ้านจักมื้อแล้วรอบนี้
หลายมื้อแล้วจำบ่ได้แล้ว
หลายมื้อจนจำบ่ได้ ปัดโธ่ คักคักคัก อัน บ่ได้เงินแสนสิบ่เข้าบ้านน่ะบ่
ฮะ
ที่ว่าบ่ได้เงินแสนสิบ่เข้าบ้านน่ะบ่
เออ
โอ้
ยอมแล้ว ถอดใจแล้ว
ถอดใจ ถอดใจแล้ว โอ้ หน้ารถยังก็มีแต่ขนมแท้ ซื้อให้ไผล่ะนั่นน่ะ
ซื้อกินแล้ว
โอ้ แม่นบ่ โอ้ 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 ลมบักแฮงอะจ้ะ
จำเป็นต้องซื้อให้ผู้ใดกิน
จักล่ะ คันจะแม่นมีคนขึ้นรถนำสันดอก เลยถามมาซื้อ
มีแต่บักตาโอโต้ ต้องขึ้นรถบางเท่า
โตโต
ขับรถวางตะเลียนลี่
<laughs> เสี่ยโตมาหยังก็ว่าน่ะ คือมาหน่อยมาจิตแท้
มาให้ มาหน้ามาด
โอ้ เอา อันคันเก่าอีหยังคะน่ะ คือได้เอามาเปลี่ยน
เก่า 115 ตีนผี
โอ้ เอามาเปลี่ยน
เอามาเปลี่ยนล็อกผีมาให้
ล้างรถจักเทื่อบ่ล่ะนี่ คือว่าได้ยินข่าวว่าไปล้างรถเรื่อยอยู่
บ่ค่อยได้ล้างเลย
ฮะ
ล้างอยู่
สรุปแล้วล้างหรือว่าล้างความจริงกันน่ะ
ล้าง ล้าง
เออ
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้ทำความสะอาดปานใด
เออ โอ้ คุณน่ะพี่น้อง ลมบักแฮงมึงดูล่ะ ประตู
ฝุ่นหลาย
<laughs> พุ่นน่ะ ลมบักแฮงค่ะ หนาวอยู่บ่ นอนบ่น่ะ
บ่ ฮ้อน
ฮ้อน
อุ้ย ฮ้อน
เอาพากันไปอาบน้ำใส่นี่
นั่นดิ น้ำบักแฮง
โอ้ย อยู่หม่องนี้มีน้ำให้ติ เลิศเลิศเลิศหม่องนี้ เข้าท่าอยู่ อีกจักมื้อสิเมือบ้าน
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้ เป็นบ้าติ เอาเสื้อผ้ามาส่งแล้วสิมาเมืออีหยังจ้า ขอร้อง
เอามาส่งก็เอาเมือได้จ้ะ
บ่ได้ดอก ให้อยู่ได้เด้อนี่ งานบ่แล้วบ่ต้องเมือ
โอ้ย เมือมื้อนี้ละบ่ไหวแล้ว
เส้นเว้าคือเนาะ
คิดฮอดบ้านฮอดซองเนาะ คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยจากมา
โอ้ <laughs> คักอยู่ คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยจากมาเพิ่นว่า
ไปหาย่างถ่ายคลิปแล้ว จะมาเมือบ้าน
โอ้ย คักคักคัก โอ้ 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 มื้อนี้ลมแฮงกว่าทุกมื้ออยู่บ่นี่หรือจั่งใด
มื้อแบบนี้ล่ะ
โอ้ย อย่าว่าเถาะ ลมแฮงซุมื้อติ ดินนี่หยังนี่เธอ ดินเป็นดินทรายอิหยัง ดินทรายหรือดินอะไร
ทรายเถ้า
ทรายเถ้า ของชอบบ่แม่นติ
ชอบ ให้มันเรื่องอะไร
ฝุ่นก็สิหลายเนาะ ได้ไปอั่น เป่ากวางอยู่ไสล่ะนี่
เออ เป่ากวางร้านไหมไทยแต่ตะวัน
บ่ อันไดโว่เจ้าของบ่ได้เลยแม่นบ่
ตาย น้ำมันก็ตาย
อิหยังตาย รถนะ
เอาไดโว่เป่าน่ะ บ่เกิน 3 มื้อ
เจ้าคือบ่เป่ายามมื้อเว็นพร้อม
โอ้ย บ่มีเวลาเป่าดอก
ดีตอนละลูกน้องผู้นี้เช็ดรถดีดี เน้นอันบอกว่าเน้นดูแลรถติ บ่ได้เน้นเที่ยวติ
เออ เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย บ่ไปง่ายบ่เลย ยกอีกแล้ว
ปวดอ่ะ เอา ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ มื้อนี้อัน สิมาถ่ายบรรยากาศให้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีรถอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดห้าคันนะคะ มื้อนี้รถห้าคันค่ะพี่น้องค่ะ เสี่ยโตก็มาอันแป๊บเดียวนึงว่าสิมาเรียนก็บ่มาเรียน ลักเมือบ้านจ่อยค่ะ
งานบ่หลายพอดีเรียน
เออ มีบ้านนี่จักเที่ยวนี่
โอ้ย 50 60 เนาะ
โอ้ย เว้าไป เอา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวเปา
ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีครับผม
โอ้ย